สวัสดีครับพี่น้อง เซียนไก่ชนทั้งหลายครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้เอา เยี่ยมุสดำไป ปั๊มลองเมืองครับพี่น้อง ไก่ตัวนี้ ไปปั๊มกับเชิงครับลองเมืองว่าตีเชิงได้บ่ ปั๊มแล้วรู้สึกว่า ไก่นี่ตีเชิงได้ครับปีกเต็ม ปีกเต็มทั้งสองข้างนะครับ เขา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 ปีกนี่ ถอด มีถอดแล่นออกครับพี่น้อง เขาที่ขี้ที่นี่ถอด ปิ้นหน้าข้างครับถอดซ้ายถอดขวาถอดขี้บ่ได้ครับ ไก่เชิงต้องวิ่ง แล่นลองเขาข้างล่างอย่างเดียวครับ เป็นไก่ กด กดข้อตีเอี่ยวหัวตีครับ เขามายี่สิบสามยี่สิบสี่รู้สึกว่าตีกับเชิงดีครับไก่ตัวนี้ ไก่หนุ่ม ประมาณสิบเดือนนะครับพี่น้อง เยี่ยมูสดำตัวนี้ เบิ่งต่อว่าท่านเปิดหมวกครับต่อเพิ่น แข็งงามครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าก็สิ ปั๊มตะวันแล้วก็จะไป ลองไปไล่บ้างครับพี่น้อง รู้สึกว่าตีกับเชิงดี เขาปีกแลนออก เขามาขี่ถอดหัวครับเป็นไก่ถอดซ้ายถอดขวาเป็นครับ ไก่ไทยต้องแลน หลอดหมดอย่างเดียวครับขึ้นข้อบ่ได้ครับ พอมีข้อให้ขี่ครับ ผมพยายามเพาะหัวจะได้แล้วครับพี่น้องตีเชิง แต่ซุมื้อนี้หาไก่ตีเชิงยากครับ ได้มาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไฟหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตเบิ่งครับพี่น้องแต่มันถ่ายลงให้เบิ่งบ่ได้นะครับพี่น้อง สองโลหกครับพี่น้องไก่ตัวนี้ อายุสิบเดือน ปีกเต็มทั้งสองข้างนะครับตอนนี้ปีกกำลังเต็มอึดเลย เอาหมอไก่เขาเรียกไปออกบอลนะครับพี่น้อง ดูของเขาเป็นตัวตีครับ เริ่มรี ใช้ได้จ้ะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้า มาอัปเดต ตัวน้องให้เบิ่งนะครับตัวน้องเสียไปปั๊มนะครับ แล้วคลิปนี้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด กระดิ่ง เป็นกำลังใจครับพรานปอมด้วยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ